เอ้า อะไรเนี่ย ฮะ อะไรอีกแล้ว Not subscribe กับ subscribe ไปแล้ว ติดตามมันด้วยนะฮะ เพราะว่าตอนเนี้ยคนติดตามอ่ะมีแค่ 8.2% มาเทียบกับคนที่ไม่ได้ติดตามนะฮะ 91.8% อย่าลืมติดตามกันด้วยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ คลิปเนี้ยไม่เปิดซับไตเติลกันเลย แล้วก็กด dislike ผมเพราะว่าคลิปมันไม่มีเสียง แต่จะให้ดูนะว่าเป็นคลิปไหน มาไอคลิปเนี้ยนะ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู คุณเนี่ยแค่กดตรงเนี้ย คุณก็แค่กดตรงเนี้ย มันจะยากตรงไหน แค่กดตรงเนี้ย คุณยังไม่กดใช่ไหม มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณกดไปแค่นั้น กดแค่นี้ ผมขี้เกียจทำคำบรรยายนะ ตั้ง 5 เดือนแล้วอ่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ XD เนี่ยซับไตเติลมันก็ขึ้น แต่ไม่ยอมลง ไม่ใช่สิ ซับไตเติลมันขึ้นแต่ไม่ยอมกดอะเข้าใจนะ เอาเฮ้ย ปิดคลิปสิ